เวลาที่เราดูภาพดิจิตอลแล้วขยายภาพขึ้นมาใหญ่ๆเลยนะครับ เราจะเห็นว่าภาพดิจิตอลเนี่ยมันประกอบด้วยสี่เหลี่ยมเล็กๆสี่เหลี่ยมนั้นนะคือโครงสร้างที่เล็กที่สุดของภาพดิจิตอลที่เรียกว่าพิกเซลฮะ พิกเซลเนี่ยมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเรียงตัวกันนะครับ มันจะคล้ายๆการแปรอักษร เมื่อพิกเซลมีขนาดเล็กมากๆ จนตาเราแยกไม่ออกนะฮะ เราก็จะเห็นภาพเป็นภาพปกติ แต่ถ้าพิกเซลมีขนาดใหญ่มากๆ จนแตกเป็นตารางนะครับ ภาพก็จะดูไม่สมจริง จำนวนพิกเซลในภาพเนี่ยจึงมีความสำคัญมากๆ โดยธรรมชาติเนี่ยจำนวนพิกเซลสูงจะให้ภาพสมจริงกว่าจำนวนพิกเซลต่ำนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นกับที่มาของพิกเซล คุณภาพของกล้องแล้วก็เลนส์ที่ใช้งานด้วย ดังนั้นเนี่ยคุณภาพของภาพเนี่ยฮะเราจะดูจากปัจจัยหลายอย่างนอกจากจำนวนพิกเซลนะครับ โดยปกติพิกเซลหนึ่งตำแหน่งนะครับจะมาจาก photo size เนี่ยหนึ่งตำแหน่ง แต่ถ้ามีการขยายภาพด้วยซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าการ interpolate นะครับ พิกเซลที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะมาจากการจำลองสีและก็รายละเอียดจากพิกเซลด้านข้างทำให้พิกเซลเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ แต่รายละเอียดเนี่ยมันจะไม่เพิ่มขึ้นตาม หากมีการตัดส่วนมุมภาพให้แคบลงนะครับ ภาพก็จะมีขนาดเล็กลง แล้วมีการขยายจำนวนพิกเซลเนี่ยให้กลับไปเป็นเท่าเดิมนะครับ ถือเป็นการ interpolate ด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนั้นเราเรียกว่าการ digital zoom ซึ่งทำให้ภาพที่ได้เนี่ยไม่คมชัดนัก จำนวนพิกเซลเนี่ยเราสามารถระบุได้หลายรูปแบบนะครับจำนวนพิกเซลกว้างยาว เช่น สองพันคูณสามพัน พิกเซล หรือจำนวนพิกเซลทั้งหมดนะครับ เช่น หกล้านพิกเซล หรือจำนวนพิกเซลต่อระยะทางแล้วก็ขนาดนะครับ เช่นภาพขนาด สี่คูณหก นิ้ว ความละเอียด สามร้อย พิกเซลต่อนิ้ว ซึ่งก็จะเท่ากับมีจำนวนพิกเซลทั้งหมดนะครับ คือ สี่คูณสามร้อย คูณด้วย หกคูณสามร้อย นะครับ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งเท่ากับ สองจุดหนึ่งหก ล้านพิกเซล มีเรื่องเข้าใจผิดนะครับว่าคุณภาพของภาพดิจิตอลเนี่ยขึ้นกับจำนวนพิกเซลต่อระยะ ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ เราจะดูจำนวนพิกเซลทั้งหมดในภาพ ส่วนจำนวนพิกเซลต่อระยะเนี่ย เช่น เจ็ดสิบสอง ดี พี ไอ สามร้อย ดี พี ไอ เนี่ย เราเอาไว้คำนวณขนาดภาพที่เราจะใช้งานได้จากต้นฉบับนะครับ ก็โดยการเอาจำนวนพิกเซลทั้งหมดหารด้วยความละเอียด เราก็รู้ขนาดที่เราเอาไปใช้ได้นะครับ สำหรับพวกงานพิมพ์งานปริ้นเอกสารหรืองานที่เอาไปใช้บนจอมอนิเตอร์ครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับตั้งจำนวนพิกเซลในกล้องกันครับ ในกล้อง Sony เนี่ยกดเมนู เลือก JPEG Image Size ก็จะมีขนาดภาพให้เลือก สาม ขนาดนะครับ เช่น สิบสอง ล้านพิกเซล สิบแปด ล้านพิกเซล สิบเอ็ด ล้านพิกเซล ให้เลือกตามขนาดที่ใช้งานนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าใช้ขนาดเท่าไหร่เนี่ยให้เลือกเยอะสุดเอาไว้ก่อน ในกล้อง Fujifilm เนี่ยเข้าไปที่เมนู Image Size เลือกขนาดภาพที่ต้องการ โดยปกติจะมี สาม ขนาดนะครับ ก็คือ L M และ S ซึ่งแต่ละขนาดเนี่ยจะบอกจำนวนพิกเซลเอาไว้ที่เมนูอยู่แล้ว ถ้าถามว่าจำนวนพิกเซลที่ควรตั้งคือเท่าไหร่นะครับ วิธีหาง่ายๆก็คือเอาขนาดภาพด้านกว้างกับด้านยาวเนี่ยคูณด้วยความละเอียดในการแสดงภาพนะครับ หรือความละเอียดของการพิมพ์ เช่นจะพิมพ์ภาพขนาด สิบสองคูณสิบหก นิ้วที่ สามร้อย พิกเซลต่อนิ้ว เราควรถ่ายภาพที่ขนาด สิบสองคูณสามร้อย คูณด้วย สิบหกคูณสามร้อย เท่ากับ สามพันหกร้อย คูณ สี่พันแปดร้อย พิกเซลนะครับ ก็เท่ากับ สิบเจ็ด ล้านพิกเซล ความละเอียดของจอภาพเนี่ยมักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง พิกเซลต่อนิ้วนะครับ งานพิมพ์เอกสารเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ เจ็ดสิบสอง เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย หรือ สามร้อย นะครับ แล้วแต่เครื่องพิมพ์แล้วก็ชนิดของกระดาษ